กลับมาพบกับช่วงที่ 2 ของรายการ The Kids Show แล้วค่ะ
พี่ไทเกอร์ไม่ได้หายไปไหนนะคะ แต่พี่ไทเกอร์ไปดูน้องๆซ้อมกันอยู่ค่ะ งั้นเราไปดูกับพี่ไทเกอร์กันดีกว่าไปแล้วเร็ว
ข้างหลังผมนี่นะครับ น้องตรงคิวกำลังซ้อมอยู่เราไปแอบดูเขากันดีกว่าครับ ตอนนี้ผมอยู่กับคุณแม่น้องตรงคิวครับ เราไปถามเขากันดีกว่า คุณแม่น้องตรงคิวครับ วันนี้น้องตรงคิวจะมาโชว์อะไรเหรอครับ
น้องตงจิวจะมาโชว์เทควันโดค่ะ
แล้วเขามีความมั่นใจไหมครับ
ตงจิวมาตอบเองลูกว่าหนูมีความมั่นใจขนาดไหน
น้องตรงคิวครับ มีความมั่นใจไหมครับ เปอร์เซ็นต์ครับ แล้วซ้อมมานานแค่ไหนแล้วครับ
เดี๋ยวคุณแม่ตอบให้แล้วกันนะคะ5 ปีค่ะ5 ปีแล้วค่ะ
นี่ซ้อมทุกวันหรือเปล่าครับ
ตั้งแต่ 4:30 นจนถึง สองทุ่มครึ่งวันธรรมดาถ้าวันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่ 11:30 นจนถึง 4:30 นเพราะฉะนั้นทั้งเดือนจะซ้อมอย่างนี้ตลอดเวลา
และนี่คือน้องตรงคิว K6 ครับ เดี๋ยวเราไปดูคนต่อไปกันดีกว่า ต่อไปเราจะไปดู K7 กันครับ เราจะไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับคุณแม่ วันนี้น้องอลิฟจะมาโชว์อะไรเหรอครับ
ลำผวนค่ะ
น้องอลิฟมีความมั่นใจไหมครับ
มีความมั่นใจ100%ครับ
แล้วซ้อมมานานเท่าไหร่แล้วล่ะครับ
ครึ่งปีครับ
และนี่คือน้องอาลิฟ K7 เราไปดูคนต่อไปกันเลยครับ งั้นเราไปดูเคต่อไปกันดีกว่าครับ สวัสดีครับคุณพ่อ วันนี้น้องวิวจะมาโชว์อะไรให้เราดูกันครับ
น้องวิวจะมาเล่นอูคูเลเล่ให้พวกเราฟังครับ
น้องวิวมีความมั่นใจไหมครับ
มี100 ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
แล้วซ้อมมานานเท่าไหร่แล้วครับ
ซ้อมมานานประมาณ 1 ปีกว่าๆ
และนี่คือน้องวิว K8 เราไปดูคนต่อไปกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับคุณพ่อ
สวัสดีครับ
วันนี้น้องมินนี่จะมาโชว์อะไรเหรอครับ
วันนี้น้องจะมาเต้นประกอบเพลงคะแนนเต็ม100ครับ
เขามีความมั่นใจไหมครับ ถ้า100ไหมครับ
ดูสิครับเนี่ยเกิน100อีกนะครับนะฮะน้องมินนี่โชว์หน่อยค่ะลูก
แล้วเขาซ้อมมานานเท่าไหร่แล้วครับ
อ๋อน้องเหรอครับซ้อมมาได้เกือบเดือนแล้วครับ
และนี่คือน้องมินนี่ K9 เราไปดูเคสุดท้ายกันเลยครับ แล้วมาถึงเคสุดท้ายแล้วนะครับ K10 เราไปดูกันดีกว่าว่าเขาพร้อมไหม ไปกันเลย สวัสดีครับพี่ วันนี้พวกพี่จะมาโชว์อะไรกันเหรอครับ
อ๋อเต้นบูมเมอแรงอะค่ะ
พี่มีความมั่นใจไหมครับ
ก็ต้องมีอยู่แล้วค่ะเต็มร้อยอยู่แล้วค่ะ
ซ้อมกันมานานเท่าไหร่แล้วล่ะครับ
ก็ประมาณ1 อาทิตย์อะค่ะ
และนี่คือ K10 เป็นกำลังใจให้พวกเขาด้วยนะครับ
โอ้
โอ้ เป็นยังไงกันบ้างคะ มีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลย
แต่ก่อนที่เราจะหมดเบรกที่2นะคะ เราต้องไปดูโชว์พิเศษของรายการเราก่อนดีกว่าค่ะเชิญรับชมได้เลยค่ะ
오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 정숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자. 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자. 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자. 그런 감각적인 여자. 나는 선어해. 점잖아 보이지만 놀 땐 노는 선어해. 때가 되면 완전 미쳐버리는 선어해. 근육보다 사상이 울퉁불퉁한 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너. 지금부터 갈 때까지 가볼까. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 오빤 강남스타일.
옵, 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 옵. 뛰는 놈, 그 위에 나는 놈. Baby, baby, 나는 뭘 좀 아는 놈. 뛰는 놈, 그 위에 나는 놈. Baby, baby, 나는 뭘 좀 아는 놈. You know what I'm saying? 오빤 강남스타일. Sexy lady. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일.
ขอบคุณครับพี่ และนี่คือโชว์เปิดรายการของเราในวันนี้ เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปดูโชว์จริงๆกันเลยครับ
강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 옵, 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 옵.